ดปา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 ด
เอาละครับถึงเวลาที่เราจะมาสู้กันในคู่แรกวันนี้ครับศึกมวยรอบเงินไชโยสินเชื่อจำนำทะเบียน eight Man Tournament Championship หนึ่งร้อยสี่สิบสาม ปอนด์สาย A คู่แรกพร้อมลุยแน่นอนครับ Ladies and gentlemen, fight number one this evening at one hundred forty-three pounds between Argentina and Thailand. Introducing to you our first fighter here. He is from the blue corner, twenty-eight years of age, standing one hundred seventy-nine centimeters tall, with a professional fight record of forty-three fights, twenty-eight wins, and three draws. Please put your hands together for Alan Yuani from Argentina.
จะสั้นจะยาวจะเกินเขาเพียงมีเงินก็ใช้โยใช้โยใช้โยจะโกจะโลจะเซอร์จะเวอร์จะดีกี่โกจะโตจะเล็กมอต่อเขาเพียงมีเงินก็ใช้โยใช้โยใช้โย จะลองได้แฟนแทนคนไม่ฟังฉันลองได้ตังค์ยังไม่มีแฟนจะลองได้เงิน
นักชกท่านแรกครับจากมุมน้ำเงินอารันยูอานีจากประเทศอาร์เจนตินาครับ
อยากได้เป็นแฟนควงแขน
และคู่ชกของเขานักชกจากมุมแดงอายุ สิบแปดปีจากกรุงเทพ
ขอเพียงมีเงินชัยโยชัยโย
มหานครสูง หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดเซนติเมตรชกมาแล้ว
ชัยโยชัยโย
สี่สิบเก้า ไฟชนะ สามสิบสอง และเสมอ หนึ่ง ครั้ง ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญทุกท่าน พบกับภูมิพิทักษ์ศักดิ์รุ่งเรือง from Thailand
ชัยโย ชัยโย ชัยโยมีเงินชัยโย
ภูมิพิทักษ์ representing Thailand
ชัยโย
และกรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีของคู่แรกนี้ คุณอมรชัย วิสุงเร
สวัสดีครับ สถานีโทรทัศน์ช่อง แปด King of Fighting Sport นำท่านผู้ชมเข้าสู่การถ่ายทอดสดศึก LWC ลุมพินี World Championship Super Champ ประจำวันเสาร์ที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ วันนี้เราเปิดหัวคู่แรกครับ ด้วยศึกมวยรอบเงินชัยโย หนึ่งร้อยสี่สิบสาม ปอนด์ครับ ภูมิพิทักษ์ศักดิ์รุ่งเรืองพบกับอลันยาอูนี่จากอาร์เจนตินาครับ
นี่นะครับมุมแดงครับ ภูมิพิทักษ์ครับหรือว่านิติภูมิครับ ภูมิพิทักษ์ทีเด็ดเก้าเก้าหรือว่าภูมิพิทักษ์ศักดิ์รุ่งเรืองครับคนเดียวกันครับ นักสู้วัยสิบแปดปีจากกทมครับเจ้าของส่วนสูงหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดเซนติเมตรครับ ชกมาแล้วสี่สิบเก้าครั้งชนะสามสิบสองครั้งครับ ก็ถือว่า สีเสื้อดีครับอยู่ค่ายใหญ่ครับวันนี้ตั้งใจมาเอาแชมป์ครับ
เป็นนักสู้วัย teenage นะครับ ยังไม่ถึง ยี่สิบ ปีครับ วันนี้จะมาเจอกับ จอมเก๋าจอมประสบการณ์สูงอย่างอารันยาอูนี่จากประเทศอาร์เจนตินาครับ วัย ยี่สิบแปด ปีสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า เซนติเมตร อยู่ในทีมงานของบางเทามวยไทยนะครับ ฉายา The Emperor ครับสำหรับอารันยาอูนี่วันนี้รับรองว่าสนุกแน่นอนครับ ก็อย่าลืมนะครับเงินชัยโยสินเชื่อจำนำทะเบียนโดยบริษัทในกลุ่ม เอส ซี บี เอ็กซ์ สินเชื่อเงินด่วนมากอนุมัติไวในหนึ่งชั่วโมงไม่ต้องมีคนค้ำไม่เช็คเครดิตบูโรสมัครวันนี้ไม่ต้องผ่อนสองเดือนแรกนะครับสนใจติดต่อสาขาเงินชัยโยทั่วประเทศหรือโทร ศูนย์ สอง เจ็ด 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 สาม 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 ครับ
อ่าครับเปิดหัวคู่แรกวันนี้ครับ หนุ่มไทยเจอกับหนุ่มฟ้าขาวครับ แหมดาวรุ่งจากกทมครับเจอกับนักสู้จากแดนละตินอเมริกาอลันยูนี่นี่แฟนๆช่องแปดน่าจะเคยเห็นกันหลายครั้งนะครับเคยมาโชว์ผลงานที่สนามมวยเวทีแห่งนี้ครับดีกรีไม่ธรรมดาครับ ระดับแชมป์ของอาร์เจนตินาครับปัจจุบันก็อยู่ซ้อมอยู่ที่บางเทามวยไทยครับที่ภูเก็ต
นี่ครับกำลังบริกรรม ร่ายคาถาอยู่นะครับทางด้านของภูมิพิทักษ์ศักดิ์รุ่งเรืองครับแหมชื่อหล่อจริงๆครับวันนี้ ฝีมือน่าจะหล่อตามชื่อเลยครับ วันนี้นะครับในศึกมวยรอบเงินชัยโยนะครับถ้าผู้แพ้ก็ไม่ต้องเสียใจนะครับเพราะว่าจะได้เป็นรางวัลพิเศษนะครับรางวัลหัวใจชัยโยนะครับเป็นสร้อยคอทองคำซึ่งเงินชัยโยมอบให้เป็นขวัญและกำลังใจในการต่อสู้ต่อไปครับสนับสนุนโดยเงินชัยโยสินเชื่อจำนำทะเบียน
อ่าครับเกมเริ่มกันแล้วครับ ยกที่หนึ่งครับเป็นอลันยูอานี่ครับที่เดินเข้าหาครับโอ้ โอ้ภูมิทักษ์ แหมอย่าตื่นเต้นนะครับ การชกกับนักมวยต่างชาติในแบบสามยกนี่ โอกาสหลับนับน็อกนี่มีสูงครับ
แหมก็คงอยากจะพักเร็วเลยครับอารัญญาอูนี่ครับน็อกเร็วพักเร็วครับมีเวลาไปรอรอบชิงคู่ที่เจ็ดนะครับ อ้าว
ดูยังตื่นตื่นอยู่นะครับภูมิทักษ์
อ่าต้องคลายความตื่นเต้นคลายความกดดันนะครับต้องมีสมาธิกับเกมครับภูมิพิทักษ์ เอาละครับจิ้มหมัดขวาไปอารันยังเฉยๆครับแยบซ้ายนำ
แม่ภูมิทักษ์นี่วัยสิบแปดปีเท่านั้นครับถือว่ารูปร่างดีมากครับ แต่ต้องพัฒนาเรื่องของความแข็งแกร่งครับ วันนี้เจอบททดสอบสำคัญเลยครับ
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเต็งนะครับอารันยาอูนี่ครับนักชก ฟอร์มดีจากอาร์เจนตินาจิ้มท้องโอ้โหมีโต้เลยครับภูมิพิทักษ์
โอ้ แม่ สวยครับออกหมัดหนึ่งสองครับภูมิทักษ์ อลันจิ้มขวาเข้าไปครับ
น่า น่าจะเริ่มปรับตัวได้เลยนะครับภูมิพิทักษ์ครับเริ่มจะตื่นแล้ว
เอาละครับ ดูโยกสร้างจังหวะให้ตัวเองครับ ภูมิทักษ์
โอ้โหแต่แกเดินบุกเข้าหาอย่างเดียวเลยครับอารัน
โอ้เตะพับนอกสวยครับภูมิทักษ์
ก็คงจะเดินข่มเดินขู่แล้วครับ รู้ว่าภูมิพิทักษ์นี่ยังเด็กกระดูกยังไม่เท่าไหร่
ต้องดักดีๆนะครับดูจังหวะดีๆครับภูมิทักษ์ และอย่าไปล้อเล่นกับหมัดของอลันนะครับ
แม่เสียวจริงๆครับหมัดขวา ต่อยได้ดีนะครับโดยเฉพาะหมัดตรงครับ จิ้มลำตัวคืนบ้างครับ โอ้ยลื่นครับไม่เป็นไรครับลุกขึ้นมา
ไม่ได้โดนอาวุธนะครับ โอ้ยศอกอลันดักศอกสวยครับ แหมต้องระวังนะครับภูมิพิทักษ์
โอ้เวลาเปิดเกมบุกนี่น่ากลัวจริงๆครับอารัน ต่อไปครับโอ้โหซ้าย หลุดไปนะครับลูกนี้ สับช่วงล่างคืนครับ
ก็สับคืนเหมือนกันครับอลันแลกกันคนละแข้งครับแหมมีดีดซ้ายที่ลำตัวครับภูมิพิทักษ์
ยังอยู่ในทรงของเกมรับนะครับภูมิพิทักษ์ โอ้โหรับก่อนนะครับโอ
โอ้้ย
ย
แหมมีอาการเลยครับจิ้มลำตัวของอลันครับภูมิพิทักษ์ ตีกันเชียงหนี โอ้ต้องกัดฟันโต้อ๋อดักศอกครับสู้ครับ โอ้อลัน จ้องไปที่ลำตัวเลยครับ
น่าจะไม่ปล่อยแล้วครับอารันยาวนี่เร่งแล้วครับโอ้โหใบหน้าลำตัวลำตัวใบหน้ายืนตัวแข็งทื่อแล้วครับ
อ่ะ ปลายยกสุดท้ายครับปลายยกแรกครับ ช่วงสุดท้ายครับภูมิพิทักษ์เจ้าตัวรอดจากมรสุมชีวิตได้ไหม
โอ้โหกระโดดเข่าลอยอีกมาบัดขวาแม่มีเซนะครับภูมิพิทักษ์ไหวไม่ไหวครับอีกประมาณสามวินาที
อ่ะน่าจะประคองตัวผ่านได้ครับ โอ้โหรอดหวุดหวิดพักสักครู่ครับ
โอ้โห กลับมาสู่สนามมวยเวทีลุมพินีครับกับคู่แรกวันนี้ครับศึกมวยรอบเงินชัยโย Eight Man Tournament ครับภูมิพิทักษ์ศักดิ์รุ่งเรืองกับอารันยาอูนี่โอ้โหกระหน่ำหนักจริงๆครับนักมวยจากอาร์เจนตินาไปดูภาพช้ากันเลยครับ
แม่จังหวะสลับล่างขึ้นบนครับแล้วก็ตามด้วยศอกของอลันครับโอ้หลับตาปีเลยครับภูมิพิทักษ์ โอ้จังหวะจิ้มลำตัว หมัดขวาเนี่ยสวยครับอลัน โอ้โอ้หมัดหนึ่งสองแล้วก็จิ้มลำตัวครับโอ้มีอาการเลยครับภูมิพิทักษ์ครับ แม่ โชคดีนะครับเป็นช่วงปลายยกโอ้ดูครับ แม่เป็นฝ่ายรับเลยครับ ต้องมาดูกันต่อครับว่าทีมงานพี่เลี้ยงของภูมิพิทักษ์จะแก้เกมยังไงครับ
ขอบคุณเงินชโยครับสินเชื่อจำนำทะเบียนครับโดยบริษัทในกลุ่ม เอส ซี บี เอ็กซ์ นะครับสนใจติดต่อสาขาเงินชโยทั่วประเทศหรือโทร ศูนย์ สอง เจ็ด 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 สาม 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 ครับ ชมกันต่อครับยกสองครับ ภูมิพิทักษ์กับอารันยาอุนี่จากอาร์เจนตินาครับใครชนะก็ไปรอชิงชนะเลิศในคู่ที่เจ็ดนะครับ
อ่ามาแล้วครับภูมิทักษ์เปิดหน้าสู้แล้วครับ แข้งแรกหมัดครับ หมัดฟ้าขาวกับแข้งไทยครับ เตะซ้ายเฉียวไป
หมายครับโอ้โหสายตัดลำตัวแรงจริงๆครับ
แม่แกออกได้สวยครับหมัดตัดลำตัวของอลันยูนี่ครับ
เริ่มจะมีแข้งมาแล้วครับภูมิพิทักษ์ต้องเตะบ่อยๆนะครับแข้งขวา แหมปล่อยให้อารันยาอุนี่ทำนี่โอ้โหกลัวจะได้ใจเลยครับ
หมัดซ้ายตัดลำตัวของอลันยูนี่ทำได้ดีครับ ภูมิทักษ์พยายามสับล่าง เอาละครับ
โอ้โหหมัดฉกเร็วจริงๆอ้าวมีบ้างครับ
อ้าว มีมีเถียงครับอลัน
ของดีมีไว้โชว์ครับภูมิพิทักษ์ต้องออกบ่อยๆนะครับ โอ้โหต่อยลำตัวนี้ แรงจริงๆครับอลัน
สับล่างสวยครับภูมิทักษ์ต้องเยอะกว่านี้ครับ แหมอลันนี่ก็เดินมาทื่อๆเลยครับ ง้างมาเห็นเห็นครับโอ้
มีหมัดหน้าคอยกระแทกไว้ครับหมัดแย็บขยับไป ฮุกซ้ายไม่โดนครับ
เริ่มเริ่มน่าจะเริ่มปรับตัวได้แล้วครับภูมิทักษ์ครับ โอ้แต่
โอ้ต้องระวังลำตัวให้ดีครับ
แม่
ไปสวมหมวกกันน็อก ปิดแต่หน้านะครับแต่ว่าท้องนี่เปิดโล่ง
โอ้โห หมัดแรกเข่าครับ
มาเลยครับแข้งซ้ายอลันอาโต้เหมือนกันครับภูมิพิทักษ์โอ้โหมีศอกครับ หลากหลายครับปรุงแต่งได้ยอดเยี่ยมครับ
อ้าว หมัดหนึ่งสองครับ โอ้ อ้าวแลกแข้งครับสู้ด้วยแข้งซ้ายครับภูมิทักษ์
โอ้ทีมงานพี่เลี้ยงก็ลุ้นก็เชียร์แล้วครับภูมิพิทักษ์บอกให้เดินครับ มีบวกหมัดสู้
โอ้โหคู่นี้นี่ยังไม่มีวงในเลยนะครับ ยืนซดกันอย่างเดียว
โอ้โห แข้งซ้ายดีดครับ ต้องดีดเยอะๆครับ แหมศอกเฉียวไปนิดเดียว เปิดเกมบุกแล้วครับ โอ้โหแต่ว่าอารันสวนมาแต่ละทีนี่เสียววาบแล้วครับ
อืม โอ้ ไม่กลัวแล้วครับดูจากแววตาของภูมิทักษ์ โอ้โหแต่หมัดตัดลำตัวหมัดซ้ายตัดลำตัวของอลันนี่ทำได้ดีจริงๆครับ
โอ้งัดศอกแล้วครับอารัน แต่ตอนนี้กัดฟันกรอดก่อนแล้วครับภูมิพิทักษ์ครับยังไงก็ต้องสู้ยังไงก็ต้องแลกแล้วครับ โอ้โหศอกซ้ายมาอีกแล้ว โอ้โห ทั้งงัดทั้งตีเฉียงมีหมดเลยครับ
โอ้หมายคู่ครับเตะขวาต่อยขวาครับภูมิทักษ์ทำได้ดีครับ
โต้ด้วยแข้งขวาครับอารัน
แม่ยกนี้ใกล้เคียงครับ
อ่ะกัดฟันหน่อยครับภูมิพิทักษ์ครับต้องกัดฟันสู้หน่อย กำลังมาดีๆครับพักกันสักครู่ครับ ผ่านมาแล้วสองยกนะครับก็ถือว่าได้ลุ้นได้เชียร์เลยนะครับสำหรับภูมิพิทักษ์ศักดิ์รุ่งเรืองครับนักมวยไทย ยกที่แล้วก็โอ้โหกัดฟันสู้กับอารันยาอูนี่ได้แบบสนุกเลยครับ
ถือว่าเป็นยกที่ดีของภูมิทักษ์เลยครับดูภาพช้าครับ นี่จังหวะจิ้มลำตัวของอลันครับ โอ้แกออกหมัดตัดลำตัวได้ดีจริงๆครับอลันยูอานี่ ดูครับ บนลงล่างครับแม่ซ้ายแล้วก็เตะขวา จังหวะศอกครับ นี่ครับหมัดตัดลำตัวของอลันยูนี่ครับ แต่ภูมิทักษ์ก็เตะเข้านะครับนี่ครับ มีจังหวะเตะขวาต่อยขวาครับ ใกล้เคียงครับสู้ได้ดีขึ้นครับ
ขอบคุณเงินชัยโยครับสินเชื่อจำนำทะเบียนโดยบริษัทในกลุ่ม เอส ซี บี เอ็กซ์ นะครับสนใจติดต่อสาขาเงินชัยโยทั่วประเทศหรือโทร ศูนย์ สอง เจ็ด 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 สาม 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 นะครับอนุมัติไวในหนึ่งชั่วโมงไม่ได้มีคนค้ำไม่ใช่เครดิตบูโรนะครับสมัครวันนี้ไม่ต้องผ่อนสองเดือนแรกครับ ยกสามครับสตาร์ทมาแล้ว แหมวันนี้ถ้าปักหลักสู้แล้วก็สนุกแล้วครับสำหรับภูมิพิทักษ์ครับ ยกสองทำได้ดีแล้วครับ
มาแล้วครับ แข่งจากกรุงเทพมหานครครับเด็กหนุ่มวัยสิบแปดปีครับโอ้ยแหมเสียหลักครับ
โอ้ย
โดนกวาดลงไป
โอ้โหแล้วลุยทันทีเลยครับอารัน แหมลงทุนครับเกี่ยวเลยครับเพื่อต่อยครับอารัน
อืมอลันนี่ก็อาศัยความเก๋าครับเดินขู่ครับ ภูมิพิทักษ์ทำดีขึ้นแต่จะดีพอหรือเปล่าครับโอ้ย
โอ้ย โอ้โดนนี่กระเด็นไปกระเด็นมาเลยครับภูมิพิทักษ์ต่อยลำตัวอีกแล้วแม่แต่ว่าตอนนี้ทนได้เลยละครับ เจอลำตัวเข้าไปอ้าวเจอหน้าเจออัปเปอร์คัต
หมัด โอ้อัปเปอร์คัตสวยครับอลัน ตุยซ้ายลำตัว
โอ้ยอย่ารับเยอะครับอย่ารับเยอะครับ เสียวไส้แทนจริงๆ เหมือนรับก่อนแล้วค่อยรอสวนนะครับภูมิพิทักษ์
เนี่ย
ตอนนี้หน้าตาแดงก่ำไปหมดเลยครับ
ต้องปรับตัวครับภูมิทักษ์การจะต่อยมวยสามยกนี่จะมายืนรอจังหวะไม่ได้ครับ อุ้ยตัวแข็ง
โอ้ยกนี้โดนเยอะเลยครับภูมิพิทักษ์ ต้องกอดไว้ก่อนต้องเหนียวไว้ก่อนครับ อารันนี่เห็นอาการแล้วเลยครับ
โอ้เข้า
กำลังไล่เดินขยี้
โอ้อลันนี่สัญชาตญาณแกสูงจริงครับ เห็นคู่ต่อสู้เพียงพล้ำนี่ลุยใส่เลยครับดู
โอ้ ย โอ้โหโดนเยอะๆนี่ยังไม่ยอมทิ้งตัวนะครับภูมิพิทักษ์ยังใจสู้ครับเด็กหนุ่มวัยสิบแปดปี
แม่ เสริมความแข็งแกร่งอีกหน่อยน่ากลัวครับเด็กคนนี้ หัวใจนี่ใช้ได้เลยครับ โอ้ย
โอ้ยมีเซครับกรรมการมองแล้วครับ
เอาละครับ
เอาครับยังแข็งใจกัดฟันโต้ครับโดนศอกอีก
ยังสู้ ปูศอกซ้าย
โอ้โหศอกขวาครับ
โอ้ย
ถึงกับชะงักครับเรียบร้อยครับโอ้โหมันโดนสะสมเลยครับแบบนี้ กรรมการยุติการชกเลยครับ
โอ้
โอ้โหก็ต้องบอกว่า
โอ้ โหดจริงๆครับฟ้าขาวรายนี้
ยืนสวมหัวใจสิงห์นี่โอ้โหรับอาวุธของอลันเยานี่มาตลอดนะครับแล้วก็ไม่ไหวเลยครับโดนลำตัวเข้าไป
โอ้กลายเป็นหนุ่มอาร์เจนไตน์ครับทำได้ดีกว่าครับโอ้ แต่ก็สู้เต็มที่แล้วครับภูมิทักษ์ครับแม่
เข้าไปรอชิงชนะเลิศในคู่ที่เจ็ดเลยนะครับสำหรับอลันเยานี่ครับ
ไปเติมความแข็งแกร่งอีกหน่อยครับภูมิทักษ์ครับแม่หัวใจนี่ถือว่าใช้ได้ครับดูภาพช้าครับ
ดูครับอาวุธของอลันยาวนี่นี่ต่อยลำตัวเลยครับสารตั้งต้นเลยครับทำให้ ภูมิพิทักษ์นี่อ่อนระโหยโรยแรงครับหมัดขวานี่โดนไปถึงกับกระเด็นและมีศอกครับ วันนี้มาครบเครื่องเลยครับอลันยาอูนี่
โอ้โหเนี่ยศอกขวาลูกนี้ครับเต็มขมับ แบบโอ้ไปตั้งแต่ศอกแล้วครับ หมัดตุ้ยลำตัวสุดท้ายนี่ก็เติมเต็มแล้วครับดูครับ สุดจะทนครับภูมิทักษ์ โอ้ไปครับพบกับคุณแมทธิวครับ
And ladies and gentlemen, bout number one here has ended this evening. Our winner heading through to the final of the eight-man tournament this evening by way of knockout in round number three from the blue corner, Argentina, Alan Yauni. ยินดีด้วยนะครับผม